งาน วี ดี อาร์ ของ ซี พี เอ็น Group ในเครือของเซ็นทรัลสุดยอดอลังการการแยกมอเกษตร ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน โครงการติดทางรถไฟ มอเกษตรแยกมอเกษตร เนื้อที่สามไร่สองงานเศษ มีจำนวนสี่ตึก พร้อมสระว่ายน้ำสโมสรสุดสวย จำนวนสามร้อยหกสิบหน่วยโดยประมาณ รูปลักษณ์รูปแบบตอนนี้กำลังก่อสร้าง การขายของเขานี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว พื้นที่สีเขียว สุดสวยออกแบบเก๋ไก๋ ห้องขนาดห้อง สามสิบห้า นี่ใหญ่มาก ยี่สิบแปด ตารางเมตรก็ใหญ่ ในห้องมีทีวีหมุนได้ด้วย